ร้านอาหารในเขาใหญ่ สไตล์วาไรตี้ มีอาหารที่หลากหลาย ทั้งไทยต้นตำรับและอาหารนานาชาติ มาพร้อมกับร้านกาแฟสุดชิค รสชาติพรีเมียม คุณภาพคับแก้ว และมุมถ่ายรูปสวยๆอีกมากมาย เชิญทุกท่านพบกับครัวน้ำพริกถ้วยเก่าเขาใหญ่ได้เลยครับ
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride.
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านอาหารหรือร้านกาแฟดีๆสักร้านในโซนเขาใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ Big Map Review ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ ครัวน้ำพริกถ้วยเก่าเขาใหญ่ และ I am Coffee Garden Cafenery ที่กินที่เที่ยวที่เดียวกันครับ ตั้งอยู่ที่ถนนธนรัตน์กมที่ สิบเจ็ด ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ ภายนอกร้านและภายในร้านตกแต่งได้อย่างสวยงาม เน้นสไตล์ใกล้ชิดธรรมชาติ ผสมผสานได้อย่างลงตัว ระหว่างวินเทจไทยและโมเดิร์น มีทั้งชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ยกสูง ชมวิวภูเขาและธรรมชาติสวยๆ ที่หาชมได้ยากในย่านนี้เลยละครับ จุดเด่นของที่ร้านอาหารแห่งนี้ คือรสชาติอาหารที่มีเอกลักษณ์ ชูโรงไปทางอาหารไทยพื้นบ้าน น้ำพริกต่างภาคที่หลากหลาย ใครจะคิดล่ะครับว่าอาหารไทยแบบบ้านๆที่เราเคยทานในวัยเยาว์จะทำให้เราหวนคะนึงคิดถึงในวัยเด็กได้ขนาดนี้ รสชาติต้องบอกเลยนะครับว่าระดับภัตตาคารเลยเลยครับ แถมราคายังสบายกระเป๋ากันอีกด้วย มาดูในเรื่องของร้านกาแฟ I am Coffee Garden Cafenery เน้นสไตล์จัดร้านกาแฟให้อยู่กับสวนของธรรมชาติ ทานอาหารและเครื่องดื่ม นั่งผ่อนคลายอยู่ในสวน ก็พลอยให้ลืมเรื่องงานและเรื่องว้าวุ่นใจ มีไอเดียใหม่ๆ กลับไปต่อสู้กับงานอีกครั้ง ได้ดีทีเดียวเลยเลยครับ <laughs> ขับรถจากกรุงเทพเพียงแค่ สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้ว สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสำรองที่นั่งได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก Facebook Fanpage ครัวน้ำพริกถ้วยเก่า ชื่อนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิว